ลูก ลูกอายุจะสามสิบแล้วนะ ทำไมไม่มีแฟนสักที ระวังจะไม่มีใครเอานะ
รู้แล้วค่ะแม่
เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่
นี่นายอายุเท่าไหร่มาเรียกฉันว่าพี่
เออขอโทษครับ
คุณไอรีนนี่ค่ะน้องก๊อฟเด็กฝึกงานคนใหม่แม่คุณเป็นคนฝากให้คุณดูแลด้วยนะคะ
นี่เธอ
สวัสดีครับผมชื่อกอล์ฟนะครับฝากตัวด้วยนะครับ
แม่นะแม่
พี่ครับห้องประชุมไปทางไหนเหรอครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
พี่ครับ เที่ยงนี้กินอะไรดีครับ
กินข้าว
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ
จะเรียกทำไมนักหนาวะ อ่ะแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืม present งานด้วยกันทั้งหมดเลยนะ
ก๊อฟฉันชอบเธอนะ
จริงเหรอ โทษนะผมมีคนที่ชอบอยู่แล้วอ่ะ
ใครหรอ
คนที่เดินอยู่นั่นไง
เขาคงจะชอบฝนจริงๆแหละเลิกฟุ้งซ่านได้ดิน
พี่ครับวันนี้ไปกินข้าวร้านเดิมกันนะผมชอบ
ทำไมไม่ไปชวนฝนล่ะเป็นแฟนกันแล้วนี่
แฟนอะไรกันครับ
ตุ๊กตาเนี่ยน่ารักดีนะเอาไปให้ฝนสิ
ฝนอะไรกันล่ะครับคนที่ผมชอบมาตลอดเนี่ยก็คือพี่นะครับ
ก๊อฟฉันอายุจะสามสิบแล้วเธอเพิ่งสิบเก้าเองเราสองคนเป็นไปไม่ได้หรอก
แค่พี่ตกลงมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ พี่ครับขอกอดหน่อยสิ
ยอมให้เธอทั้งหมดใจ เธอแค่เพียงคนเดียวที่ฉันต้องการ